ครับผมก็ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ออกมาตามผึ้งนะครับผม อตอนนี้นะครับผมมาดูดอกอ สาบเสือนะครับผม นี่ครับ มีเยอะเลยนะครับแต่ไม่มีตัวผึ้งนะครับผม นี่ครับช่วงนี้ต้องดอกสาบเสือเลยนะครับผม แต่ ตรงนี้ไม่มีนะครับ ถ้ามีผึ้งนะครับผม เขาต้องลงมากินแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปดูจุดอื่น ต่อนะครับก็ดูตาม ดอกสาบเสือนี่แหละครับช่วงนี้นะครับผม ก็สายๆหน่อยเขาจะลงมากินนะครับผม เดี๋ยวไปจุดอื่นต่อครับผม ไปครับ ตอนนี้นะครับ ผมมาเจอตัวผึ้ง กินน้ำนะครับผมเดี๋ยวผมจะตามตัวกินน้ำนะครับวันนี้ นี่ครับ ไปนี่ครับ เลียดต่ำๆเลยนะครับผมสายๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะขอดูอีกสัก ตัวสองตัวนะครับผม เดี๋ยวค่อยตามไปดูกันนะครับผม ก็มาไม่เยอะนะครับ มาทีละตัวสองตัวครับผม ก็คงต้อง รอดูอีกหน่อยนะครับผม นะครับทีแรกนะครับผม ก็ ผมดูตามดอกสาบเสือนะครับ ไม่มีตัวเลยนะครับผม อาจจะเป็นเพราะอากาศ นะครับวันนี้มีลมด้วยนะครับผมลมแรงด้วยนะครับผม ก็ปกตินะครับช่วงสายๆเขาจะมากินดอกสาบเสือนะครับ นู่นครับมีเยอะเลยนะครับผม แต่เขาไม่กินนะครับผม ก็ มาดูตาม แหล่งน้ำนะครับผม เขาเลยมาเจอตัวนะครับผม เดี๋ยวเราจะตามนี่แหละครับ จากตัวกินน้ำนี่แหละครับผม อ่าขอดูอีกหน่อยนะครับ ไปแล้วครับผม นี่ครับเข้าช่องนี้ครับผม ช่องนี้ก็ไปครับผม ก็มีทั้งตัวเลียดแล้วก็ตัวโด่งนะครับผม ก็ ก็น่าจะอยู่ไม่ไกลนะครับ ก็มาทีละตัวครับผม ก็ดูสัก สามสี่ตัวได้แล้วนะครับผม ก็มั่นใจแล้วครับว่าไปทางนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราตามกันเลยนะครับผม ไปครับ นะครับ ผึ้งบินไปช่วงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะ ไปดูตัวแถวๆนั้นอีกนะครับ อ่าครับผม ตอนนี้ผมมาข้างหน้าอีกนะครับ ก็มี เนี่ยครับ มีตัวกินน้ำอีกนะครับผม นี่ครับ กำลังดูด น้ำอยู่เลยนะครับ นี่ครับ ไปนี่ครับผม น่าจะอยู่ไม่ไกลนะครับผม นี่ครับ มีตัวบินออกมาจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ค่อนข้างจะรกอยู่นะครับ เนี่ยครับ มีบัวตัวบินมานะครับ นี่ครับ ดอกสาบเสือก็มีนะครับ แต่เขาไม่กินนะครับผม ถ้าปกติก็ช่วงนี้นะครับ แต่เขาไม่ลงมากินนะครับผม ยังไม่ยังไม่เห็นนะครับ ตัวค่อนข้างน้อยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยว ผมขอเดินดู ก่อนนะครับผม ไปต่อครับ ค่อนข้างจะรกเลยนะครับผม ครับผม หลังจากที่ผมเดินตามมาสักพักนะครับแล้วก็ มองดูตัวมาเรื่อยๆนะครับผม ก็มาถึงตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ตรงพุ่มตรงนี้นะครับ จะมีตัวผึ้งบินแป๊บแป๊บแป๊บออกมานะครับผม นะครับ แถวๆนี้นะครับ เข้าไปดูเลยดีกว่าครับผม น่าจะเจอแล้วนะครับผม แต่ผมยังไม่เห็นรังนะครับ ครับ นะครับมีตัวผึ้งบินออกมานะครับผม นะครับ ขึ้นตรงนี้นะครับผม นะครับมีตัวมีตัวขึ้นนะครับ ค่อนข้างจะรกเลยนะครับผม มองตรงนี้นะครับ นะครับมีตัวบินเข้าบินออกอยู่นะครับผม ก็ อันนี้ครับเจอแล้วครับผม อ่านี่ครับ อันนี้อยู่ใต้รังนะครับผม มาดูข้างๆกันครับ อ่านี่ครับ ก็รังค่อนข้างสวยอยู่นะครับ ก็น่าจะแก่อยู่นะครับผม รังสวยครับ โอเคครับผม กลับไปเอาของที่รถนะครับผม ไปตีกันครับ โอเคครับผม ก็ดูก่อนนะครับ ก็ได้หน่อยเดียวครับผม อ่าครับผมกลับลงมาแล้วนะครับผม เนี่ยครับ รังสวยมากเลยนะครับผมขาวจั๊วะเลยครับผม เหมือนเมื่อวานเลยครับผม ก็น้ำก็ไม่มีนะครับ ก็จะได้ น่าจะไม่เกินนะครับผม ขวด เอ็มร้อยหนึ่งนะครับผม แต่ตัวอ่อนสวยนะครับผมอย่างนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับผม นะครับ ก็ น่าจะวันเดียวก็คงจะหนีนะครับ ก็โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผม ที่ชมคลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ